อัลบั้มของเรานะครับมันค้างก็คือความมันก็คือความความประทับใจ แล้วก็ความพิเศษที่พวกเราทั้ง
อืม
สิบสอง คนได้มีร่วมกันในบ้านนะครับนี่คือความมันของพวกเราครับ
ค่ะ
อ่
อืม
ส่วนที่ยังค้างอยู่ก็คือความฝันของพวกเราครับที่จะต้องออกมาสานต่อให้สำเร็จครับผมทำเพลงของเราให้ประสบความสำเร็จ
า ครับ
แล้วก็เป็นในสิ่งที่เราอยากจะเป็นเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับผม
โอ้โหนะฮะ
พูดครบจริงๆ
พูดดีอย่างนี้นะครับน่าส่งไปเป็นนักการเมืองจริงนะครับผม
<laughs>
เลยแถลงนโยบายพรรคได้เลยนะ
แล้วเราก็ได้รู้นะคะว่าคอนเซ็ปต์มันค้างคืออะไรนะคะ
อืม ถูกต้อง
ถามถึงตัวเพลงบ้างดีกว่า เอ็ม วี
อืม
เมื่อกี้ได้ได้ดูของเอมเต็มเพลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดู เอ็ม วีของเอไปแล้วนะดูของเฉยๆไม่ได้นะครับผมนะฮะ
ดูเอ็มวีของเอม ไม่มีใครเขาคิดลึกแบบพี่แจ็คเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าให้ผมชั่วคนเดียวก็พอครับผม
จริงๆ <laughs> นะคะ
ได้ดู เอ็ม วี ของเอไปแล้ว
อ่าแต่ว่าอยากถามว่ามีใครได้ถ่าย เอ็ม วี ไปแล้วบ้าง
เออ
ของใครบ้างคะมาเลยโอ้ทุกเกือบไหมเกือบครบไหม
ก็เกือบครบแล้วนะ เออ
เกือบครบ
ครบแล้ว
ความจริงครบแล้วครับ
อืม
ที่เหลือไม่มีครับผม อ๋อไม่ใช่หรอมีมีมี
มี
โอ้โห
ทุกคน
มี
โอ้โหนี่ตัดตักน้ำหมากินเพื่อนเลยเนี่ยเออ
มี
เออเออ
ยังไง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 
อ๋อ
ให้ฝากไม่
ถ่ายไปแล้วเอาถ่ายไปแล้ว
ไม่ให้ฝากไงให้ฝากถึง เอ็ม วี ตัวเองหน่อยว่า เอ็ม วี เราเป็นยังไงน่าสนใจแบบไหนบ้าง
เออเพลง เออ เออ
ก็สนุกสนานตามท้องเรื่องครับตามอ่า character ของเพลงแต่ละเพลงครับผม
ถ่ายไม่ได้ถามว่าเล่นลิเกอะไรยังไงมันจะตามท้องร้องเรื่องอะไร
ท้องเรื่องออกโรงกัน
คือก็ตามตามชื่อเพลงครับผมสำหรับผมก็เพลงเลยตามเลยก็แอบแอบมองสาวอยู่ตามหลังต้นไม้อะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
อ๋อ
ครับผม ซึ่งเป็นชีวิตจริงของเราจริง
เลยตามเลยครับ
โผล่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 นะคะอ่ะของคนอื่นเพลงอะไร
ๆเลยตามเลยอ่า
เพลงของผม
ของ
อะไร
ใครก็ไม่
นี่เพี้ยนเดี๋ยว
เขาไม่ให้คิวพูด
จูนจูนเสียงใหม่แล้วนี่หนึ่ง
พูดยังเพี้ยนเลย ของผมก็จะเป็นเพลงแค่กล้าๆหน่อยครับ เอ็ม วี เป็นแบบแนวขาวๆดำครับ
ขาวขาวดำ
เออขาวขาวดำ
ขาวขาวดำแปลว่าขาวเยอะกว่าดำ
ขาวเยอะกว่าดำขาวเยอะกว่าดำขาวขาวดำ
ครับผม
เรามีเพลงเรานี่กล่าวถึงใครในนี้ไหม
ครับผม
ไม่มี เป็นคนเสียงสูงอยู่แล้ว
เสียงสูงอยู่แล้ว อ่าคนต่อไปคนต่อไป
ครับผมก็ของปูนนะครับ ก็เคมีตรงกันนะก็ใน เอ็ม วี ก็เหมือนกับชอบผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่า
ค่ะ
หลายๆอย่างอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะไรก็ช่างเถอะรู้แค่ว่าเคมีตรงกันก็พอ
อ่
นี
แน่
่
า
อ่า
เข้ากันได้
อ๋อ นี่ต้องไปดู
ต้องเข้ากันได้
ต่อไปเลย
สาวๆล่ะสาวๆมีไหมสาว
นี่ค่ะของหมวยก็ถ่ายไปแล้วจะเป็น เอ็ม วี แนวแบบไม่มีพระเอก เอ็ม วี นะแต่ว่า
เฮ้ยทำไมไม่มีอ่ะจริงๆเรามีไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
เอาไม่มีเหรอ
ทำไมทำไมจะต้องร้อนตัวอะไรขนาดนั้น
อ๋อ
ไม่มีพระเอก เอ็ม วี ค่ะแต่ว่ามีผู้ชาย เอ็ม วี
โอ้อย่างนี้ดี ไม่ต้องมีใครเป็นตัวเป็นตนดีอ่ะ ดีจะตาย
ไอ้นี่
แต่ก่อนนะผู้ชายเป็นปัจจัยสี่ตอนนี้เป็นแค่อ
อ่า
c เซสซอรี่เท่านั้นจ้ะ ยกเว้นยกเว้นนาย ว่ายนายก่อน
ถึงเวลาสินะที่ผู้ชายอย่างพวกเราจะได้เปิดตัวสักที
อ้าวอ้าวต่อมีใครคะฝากผลงานตัวเองเอาเวลูกอ่ะ
เออเออ
ก็ เอ็ม วี ของเวค่ะจะเป็นสไตล์ art art สวยงามค่ะ ไม่มีพระเอกค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงแนวอกหักความเหงาเอาแต่ใจค่ะ
อืม อืม
ครับผม
ซึ่งเราก็นึกถึงแฟนเก่า
อืม
ที่เขาอึดอัดกับเราแต่เรายังรักเขามากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเหงาเหงาๆสวยๆไปคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม นี่ inner มาลูกเออ
ครับผม เหงาก็มาสวยก็มา
เหงาเหงาด้วย มาด้วย
เออนะฮะเอ็มวีไม่มีผู้ชายถามพี่ดีได้เพราะว่าเพลงล่าสุดก็ไม่มีเพราะว่ากินไปหมดทั้งตัวแล้ว
มีใครอีกไหมคะ เขมือบไปหมดเลย
เออเออเออ
เด็ดมากนะคะ
เออ มีไหมคะอะไร
มีใครอีกไหมคะฝากผลงานตัวเองได้เลยลูกน้ำน้ำลูกเอาน้ำ
อืม
ยังไม่ถ่ายเลยอ่ะพี่
หนูยังไม่ถ่ายเลยใช่ไหมลูก
ยังไม่ถ่ายเลยค่ะช่วงนี้ปวดท้องค่ะ
แล้ว เออคนละถ่ายลูกเอ้ย
เฮ้ย
แต่ เอ็ม วี
เลียลาแล้วลูกเลียลาแล้วลูก
เอ็ม
คนละถ่ายคนละถ่าย
ใจเย็นลูก
เอ็ม วี ค่ะ
หมายถึงถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหม
เอ็มวี
อ่า
ยังไม่ถ่าย
ยังไม่ได้ถ่าย
ยังไม่
ค่ะแต่เดี๋ยว
เลย
ถ่าย
จะถ่ายเร็วๆนี้แหละค่ะ
อื
อ่านะฮะ
ม
ตามรอดู
แล้วก็ต้องเดี๋ยวรอดูของน้ำกันแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะแบบเต็มที่กันทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวก็ทยอยทยอยกันมานะคะ เอ็ม วี ของแต่ละคนนะคะอืม
ถูกต้องแล้วนอกจากนั้นครับ
ทำไมคะ
นะฮะ พี่สองเราก็ได้เกริ่นไปเรียบร้อยว่านอกจากโปรเจกต์มันส์ค้างนะครับยังมีสิ่งที่เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง
นั่นคือ
ก็คือมี ซีรีส์ให้เราได้ดูกันด้วย
ถูกต้อง
เอ เอฟ สิบเอ็ด The Series อ่า
อืม
เหลานิดนึงเหลานิดนึง
ถ่าย ถ่ายไปหรือยังทำอะไรไปบ้างตอนนี้คะ
เห็นว่ามีเวิร์กช็อปใช่ไหม
โอ้น้องกำลัง
ใช่ค่ะคือ
ยังไง
จะพูดเลยป่ะ
พวกเราได้บวงสรวงละครไปแล้วนะคะ
อ่า
ก็ รู้สึกขอบคุณโอกาสมากๆค่ะเพราะ
นี่
นี่มีภาพด้านหลังด้วย
ว่า ใช่เพราะว่าเป็นโอกาสที่ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ ที่อยู่ดีออกมาจะได้รับโอกาสที่ได้เล่นละครนะคะก็อยากจะขอบคุณโอกาส
เออ
พวกเราก็จะพยายามฝึกให้เต็มที่นะคะ แล้วตอนนี้ก็เวิร์กช็อปเกือบเกือบทุกวันเลยจริง ๆ แล้วก็
ใช่
เพราะว่าบทมันก็ค่อนข้างยากมันมีหลากหลายแนวนะคะ
ครับ
ส่วนมันจะมีทั้ง comedy ดราม่าอะไรเงี้ยรักสามเศร้าก็มีเนอะ
อ๋อ
อ่า แต่ต้องลุ้นเอาว่าใครเล่นกับใครค่ะ
ต้องขอบอกน้องๆบางคนนะครับว่าบวงสรวงบางคนขอบ้านขอรถขอหวยอะไรด้วย
ไม่ใช่
นักคนตั้งใจดูไหว้มากเลย
เป็นเรื่องผลงาน
เรื่องนี้ได้มีโอกาสครับร่วมงานกับทีมงานมืออาชีพนะครับแน่นอนเลย เจ้าของบริษัทที่ทำซีรีส์เขาอนันดาเอฟริงแฮม
อืม ใช่
นะฮะแล้วก็
ฮาโล
ฮาโลโปรดักชั่นเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ทำซีรีส์แล้วได้ฟินกันอย่าง full house ไปแล้ว
นี่ไปโด่งดังถึงจีนนี่ก็ไม่แน่นะเออเอฟ
ถูกต้องอ่าเราเดี๋ยวส่งไปเมืองจีน
สิบเอ็ด The Series นะคะ ไปไปกับพี่
ไปกับพี่เพราะว่าพี่นี่เขาไปมาแล้วรอบหนึ่ง
ทำไมไม่ชวนนะพี่
ยากเลย ยากเลยเอางี้เอางี้งั้นเราลองเริ่มชวนพี่ไปทริปทริปเราก่อน
เดี๋ยว ก็
พิเศษมาก
เออยังไง
อ่า
ๆใครยังไม่จองนี่พลาดพูดเลยค่ะ Exclusive Trip in Korea กับ
ยังไงลูก ค่ะ
เอ เอฟ สิบเอ็ด นะคะ ก็จริงๆจะบอกว่าถ้าไม่ไปครั้งเนี้ย มันจะพลาด
ใช่
มันจะได้ไปทั้งไปกินด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า อ่า
ไปฟินด้วยกัน
อ่า
และและไปทำทุกอย่างด้วยกัน
ชอบไปทำทุกอย่างด้วยกันตรงนี้ไง
ชอบจังเลยอ่ะมีอะไรบ้างพี่ทำได้หมด
ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้
เออช้อปปิ้งโอเค
คือบางคนน่ะเห็นเรา ยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ในทีวี
ใช่
ใช่
ตอนนี้มาอยู่ด้วยกันจริง
ใช่ฮะ
ไปดมหูเราใกล้ๆ
ๆเอาเปล่า
เอาไหม
เอาเปล่า
อ่า
เอาไหม เอา
เอาเอาก็สามารถจองได้เลยวันนี้นะ
จองได
ใช่
้
คะเราไปกันวันที่เท่าไหร่ลูก
วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ธันวาคมค่ะ ก็ที่จริงเราไปฉลองปีใหม่กันด้วยกันที่นู่นเลยก็ได้
ฮะ
นี่ไปกันเยอะๆนะคะ
เนาะ ใช่
ถือว่าเป็นคลิปสำคัญนะครับเป็น Exclusive Trip ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมีการเปิดจองเรียบร้อยใครพร้อมจองก่อนได้เลยช้าหมดอดฟินไม่รู้ด้วยนะจ๊ะ
ถูกต้อง
จองเลย
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
อ่าฝากอัลบั้มของน้องๆด้วยนะคะ เอเอฟสิบเอ็ด
อ่านะฮะ
นะคะของเรานะคะ
ถูกต้องอ่ะเป็นตัวแทนดีกว่านะครับน้องเอมฝาก
ให้ใครฝากหน่อยดีกว่า
ให้เอมฝากดีกว่า
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะ สิบสองเพลงจาก
ครับ
สิบสอง นักล่าฝันนะคะ เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานจริงๆ แล้วก็เพลงนี้ได้โปรดิวเซอร์ที่เก่งมากๆมาทำงานให้พวกเรานะคะ มาช่วยกันทำงานตั้งแต่ในบ้านละ จะบอกว่าเพลงจริงๆแล้วอ่ะ มันมาจากตัวพวกเราเองเลย ใช่ไหม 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 ไม่คือคือจะบอกว่าเนื้อหาของแต่ละเพลงมันก็จะออกมาจากบุคลิกของแต่ละคน อย่างเช่นหมวยลี่ แค่อยากเจ้าชู้ อ่ะ
แต่ว่าในความจริงไม่ใช่เจ้าชู้ไม่ได้เจ้าชู้
อย่างทอง เจ้าชู้มากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ก็จะเป็นเนื้อหาที่ใกล้เคียงกับ ตัวตัวเราก็จะออกมาก็
ตัวเรา
อืม
อยากจะฝากให้ทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็ทุกเพลงเพราะมากจริงๆเอ็มได้ฟังแล้วอย่างที่ทุกคนรู้กันก็ช่วยสนับสนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
และแน่นอนครับสามารถจะดาวน์โหลดได้ทั้งอัลบั้มก่อนใครรวมถึงเสียงรอสายด้วยที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ทรูมิวสิก ดอท คอม
เยี่ยมไปเลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนเดี๋ยวติดตามใน iTunes เร็วๆนี้นะครับฝากด้วยกันแล้วกันผลงานของน้องๆนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์นะคะไม่ว่าจะเป็นทริปของน้องๆนะคะที่จองกันได้วันนี้เลยนะคะแล้วก็อัลบั้มของน้องๆด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคุณสานต่อฝันให้เขาเนี่ยเขาไปไกลแน่นอน
เมื่อกี้ ถูกต้อง อืม ถูกต้องแล้วนะครับอยู่ที่พวกเราทุกคนนะครับและแน่นอนครับพวกเราครับขอเสียงกรี๊ดและปรบมือให้กับ เอ เอฟ สิบเอ็ด
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวส่งน้องๆสาวๆลงไปพักก่อน
ส่งน้องๆลงไปพักก่อนนะคะเพราะว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
อ่า
เอมนะ
เอาสาวๆลงพักก่อนสาวๆเอาสาวเก็บก่อนลูกเก็บก่อนลูกอ่า
สาวๆพักก่อนเลยลูก อ่าสาวๆเก็บนะลูกนะ และสิ่งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้
เขาจริงๆเขายังไม่ไปไหนนะใจเย็น
ถูกต้อง
แต่ว่า section นี้มันเป็นของผู้